การทาน Zinc เป็นเกราะป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเรานึกภาพออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ประเทศแรกๆเลยนะครับ เกิดภาวะรุนแรงมากคือประเทศบราซิล ประเทศบราซิลเนี่ยมีปัญหาเรื่องการกระจายเชื้อและภาวะความรุนแรงของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก มีงานวิจัยจากโรงพยาบาลซานตาแมกเจริโอ โดยสรุปของโรงพยาบาลนี้ในการวิจัยพบว่าใครก็ตามที่มี Zinc ในกระแสเลือดต่ำจะมีผลต่ออัตราความรุนแรงของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในกรณีของปอดอักเสบอย่างเฉียบพลันมากกว่าผู้ที่มีปริมาณ Zinc ปกติในกระแสเลือดถึง สิบสี่จุดสี่ เท่าครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญว่าถ้ามีปริมาณของ Zinc ในกระแสเลือดปกติ ความรุนแรงจะลดน้อยลงถึง สิบสี่จุดสี่ เท่า และอีกประเทศหนึ่งนะครับ ประเทศที่รับผลกระทบเช่นเดียวกันคือประเทศอินเดีย มีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก งานวิจัยนี้ก็ค้นพบเช่นเดียวกันว่า ผู้ที่มีปริมาณของ Zinc ในกระแสเลือดต่ำจะมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้ที่มีปริมาณ Zinc ในกระแสเลือดปกติถึง ห้าจุดสี่ เท่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกเช่นเดียวกัน โดยสรุปสองงานวิจัยนี้ก็คือว่าถ้ามี Zinc ในกระแสเลือดต่ำกว่าปกติ จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติถึง สิบห้าจุดสี่ เท่า และมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าคนที่มีปริมาณ Zinc ปกติถึง ห้าจุดสี่ เท่า ตรงนี้ก็เป็นความชัดเจนแล้วว่า Zinc มีส่วนช่วยในส่วนของภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยสรุปก็คือว่าถ้าท่านยังไม่ติดก็จะลดโอกาสการติดเชื้อลง แต่ถ้าติดแล้วก็จะหายเร็วขึ้น แต่จากการทดลองและวิจัยพบว่าปริมาณ Zinc ไม่สามารถสะสมในร่างกาย เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องทานทุกวัน และแน่นอนครับ เอว่าได้เตรียม Zinc มาสำหรับพวกเราชาวเอว่าเพื่อให้ครอบครัวเอว่าของเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ตลอดไปร่วมกันครับ
เอโอวา เอโอวา จะดูแลเธอตลอดไป